นางสาวทัศนีเฉลิมบุญ ครูกศน.ตำบลโพ กศน.ตำบลโพ ตั้งอยู่ที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านหนองปลาเข็งเหนือ หมู่ที่ 2 ตำบลโพ อำเภอโนนคูณ จังหวัดศรีสะเกษ งานการศึกษาขั้นพื้นฐาน นักศึกษาระดับม.ต้นจำนวน 30 คน นักศึกษาระดับม.ปลายจำนวน 46 คน รวมนักศึกษาทั้งสองระดับจำนวน 76 คน นักศึกษาที่คาดว่าจะจบในภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2563 ระดับม.ต้นจำนวน 4 คน ระดับม.ปลายจำนวน 4 คน รวมทั้งสิ้น 8 คน การพบกลุ่มของนักศึกษา มีการพบกลุ่มในชั้นเรียนและมีการเรียนด้วยระบบออนไลน์ NFE LMS งานการศึกษาต่อเนื่อง งานการศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ หลักสูตรชั้นเรียนวิชาชีพ 31 ชั่วโมงขึ้นไป กลุ่มการทอผ้ามัดหมี่จากเส้นด้าย ดำเนินการระหว่างวันที่ 15 ถึง 26 มิถุนายน พุทธศักราช 2563 ณ ศาลาประชาคมบ้านหนองปลาเข็งกลาง หมู่ที่ 10 ตำบลโพ มีผู้เรียนทั้งสิ้น 18 คน กลุ่มการแสวเสื้อ ดำเนินการระหว่างวันที่ 29 กรกฎาคม ถึง 14 สิงหาคม พุทธศักราช 2563 ณ กศน.อำเภอโนนคูณ มีผู้เรียนทั้งสิ้น 6 คน หลักสูตรระยะสั้นกลุ่มสนใจไม่เกิน 30 ชั่วโมง หลักสูตรการทำหน้ากากอนามัย ดำเนินการระหว่างวันที่ 15 ถึง 18 มิถุนายน 2563 ณ กศน.ตำบลโพ มีผู้เรียนทั้งสิ้น 6 คน หลักสูตรการทอผ้าขาวม้า ดำเนินการระหว่างวันที่ 18 ถึง 20 มิถุนายน 2563 ณ ศาลาประชาคมบ้านโนนยาง หมู่ที่ 7 ตำบลโพ มีผู้เรียนทั้งสิ้น 6 คน หลักสูตรการปลูกผักในกระถาง ดำเนินการระหว่างวันที่ 18 มิถุนายน 2563 ณ ศาลาประชาคมบ้านหนองแก หมู่ที่ 9 ตำบลโพ มีผู้เรียนทั้งสิ้น 10 คน หลักสูตรการปลูกผักในกระถาง ดำเนินการระหว่างวันที่ 19 มิถุนายน 2563 ณ ศาลาประชาคมบ้านผักขย่าใหญ่ หมู่ที่ 3 ตำบลโพ มีผู้เรียนทั้งสิ้น 8 คน หลักสูตรการปลูกผักในกระถาง ดำเนินการระหว่างวันที่ 20 มิถุนายน 2563 ณ ศาลาประชาคมบ้านโพ หมู่ที่ 1 ตำบลโพ มีผู้เรียนทั้งสิ้น 6 คน งานการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต โครงการอบรมการดูแลสุขภาพสำหรับผู้สูงอายุประจำปี 2563 ดำเนินการระหว่างวันที่ 26 มิถุนายน พุทธศักราช 2563 ณ กศน.ตำบลโพ หมู่ที่ 2 ตำบลโพ มีผู้เข้าร่วมทั้งสิ้น 22 คน งานการศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน โครงการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม โดยการมีส่วนร่วมของชุมชน ดำเนินการระหว่างวันที่ 30 มิถุนายน พุทธศักราช 2563 ณ กศน.ตำบลโพ หมู่ที่ 2 ตำบลโพ มีผู้เข้าร่วมทั้งสิ้น 16 คน การจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักสูตรปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โครงการส่งเสริมการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และเกษตรทฤษฎีใหม่ ประจำตำบล ประจำปี 2563 ดำเนินการระหว่างวันที่ 22 มิถุนายน พุทธศักราช 2563 ณ กศน.ตำบลโพ หมู่ที่ 2 ตำบลโพ มีผู้เข้าร่วมทั้งสิ้น 10 คน งานการศึกษาตามอัธยาศัย กิจกรรมส่งเสริมการอ่าน กศน.ตำบล กิจกรรมส่งเสริมการอ่านบ้านหนังสือชุมชน ห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาด ณ ตลาดนัดบ้านทุ่งรวงทอง กิจกรรมส่งเสริมการอ่านการพับเหรียญโปรยทาน บ้านโนนยาง หมู่ที่ 7 ตำบลโพ กิจกรรมส่งเสริมการอ่าน การพับเหรียญโปรยทาน บ้านหนองปลาเข็ง หมู่ที่ 12 ตำบลโพ กิจกรรมส่งเสริมการอ่านบทร้อยแก้ว ณ หอประชุมอำเภอโนนคูณ กิจกรรมคัดไทย ณ หอประชุมอำเภอโนนคูณ
เมาคีล่าสัตว์เมาคีล่าสัตว์ ฆ่าแชคานฆ่าแชคานถลกหนังมันออกมาหมดถลกหนังมันออกมาหมด มันฆ่าวัวมันฆ่าควายเมา
สำหรับการนำเสนอผลการดำเนินงาน กศน.ตำบลโพ ประจำภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2563 ขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้ ขอบคุณค่ะ
มันฆ่าควาย